นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยตอนวันสีซ้ำกันกับเขียงพุ่นละพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะพบกับสาวแป๋มคนโก้จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ มีอะไรมาโชว์อีกแล้วนะคะ มีหมูยอค่ะที่ได้มาจากใน งานไทยนะคะที่ไป สุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็เป็นหมูยอ ที่ เป็นวงกลมนะคะเขาทำมาแบบเป็นวงกลม ชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ จะมาหั่นเตรียมทำยำนะคะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยตอนวันสีซ้ำกันกับเขียงพุ่นละพี่น้องจ้า พุ่นนะโอ้ย สีแสบแถนอบาทีนี่ นะคะก็จะหั่นเป็น สี่ส่วนนะคะ เป็นสี่ส่วนก่อนเนาะอันนี้เป็นของพี่เวียดนะคะพี่เวียดนะคะ ไม่ใช่ของคนไทยนะคะเนี่ยค่ะพี่น้องจ้า เนื้อเขาสิเป็นจังซี่ค่ะ ขอโชว์นิดนึงนะคะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเขานะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เคยซื้อมากินแล้วนะคะ นี้ก็ จะมาทำยำนะคะ ก็จะหั่นเตรียมทำยำไปกินพรุ่งนี้นะคะ แบบ อร่อยอร่อยจ้ะ อันนี้ก็ พูดผิดนะคะ ที่ไปงานไทยที่จะไปงานไทยแต่ซื้อหมูยอนี้ไม่ได้ซื้อที่งานไทยนะคะ ซื้อหมูยอซื้อที่ ร้านเอเชียนะคะ ร้านเอเชีย นะคะที่จะไปงานไทยนะคะ หมูยอชิ้นนี้ซื้อมาจากร้านเอเชียที่จะไปงานไทยใน อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ในสุดสัปดาห์ที่แล้วเนาะ นะคะก็เขาก็มีขายนะคะ อร่อยนะคะเขาทำอร่อยเนื้อหมูยอนะคะ เหมือนของประเทศไทยเราเลยทีเดียวนะคะ เหมือนของบ้านเราเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะก็ จะยำแบบ รสชาติแซ่บๆเผ็ดๆนิดนึงนะคะ ก็ มารอดูกันนะคะว่า จะเผ็ดแค่ไหนนะคะ กินเผ็ดหลายก็แสบอันปากบ่แล้วค่ะพี่น้อง อันเผ็ดปากโปอีหลีค่ะพี่น้อง ขนานนามว่าเผ็ดปากโปเพราะว่า ใน ปากเริ่มจะรู้สึกว่า กินแต่พริกนะคะรู้สึกว่าแบบระคายเคืองนะคะ มันเผ็ดเนาะพี่น้อง คันกินบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บคันกินเผ็ดหลายผัด มีอาการเจ็บ ปาก เจ็บฟันเสียวฟันไปซั่นแหละนะคะ อายุเยอะแล้วก็ เริ่มรู้สึกว่า มีอาการ มี โรคข้างเคียงนะคะมีอาการแทรกซ้อนนะคะ เป็นอย่างนั้นไปนะคะ นี่ค่ะ หมูยองามๆจ้าพี่น้องจ้านะคะหมูยอสวยๆงามๆเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะพี่น้องจ๋า นี่คือหมูยอของเรานะจ๊ะ